สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พบปะคณะอาจารย์และนักเรียน ในโอกาสรับเชิญให้ความรู้ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนการสอน ตลอดจนเพื่อลดช่องว่าง และเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วย ให้กับประชาชนโดยทั่วไปได้รับทราบ โดยมีเยาวชนมุสลิมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คน จากทั่วภาคใต้ ที่เดินทางมาทัศนศึกษามาร่วมรับฟัง ณ โรงเรียนอรุณศาสตร์วิทยามูลนิธิ ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน จบข่าว อานิลาเจ๊แฮอ่าน